อัปเดตนะคะข่าวสารกันต่อค่ะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้นะคะลิซ่าค่ะเธอแกล้งลูก้าไปแล้วนะคะด้วยการใส่ที่ครอบหัวน้องแมวค่ะผิดด้านแบบนี้นะคะ และเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมานะคะ เธอก็มีการมาอัปเดตต่อค่ะ ว่ามีน้องแมวนะคะมาแย่งที่นอนของเธอค่ะอ่ะก็อาจจะเป็นวันหยุดยาวอย่างชูซอกก็เป็นได้ละมั้ง เห็นลิซ่าค่ะก็ยังดูว่างๆอยู่นะคะ ก็เลยมาอัปเดต ไอ จี ค่ะ ความเคลื่อนไหวของน้องแมวนะคะ ให้บลิงได้ดูกันค่ะส่วนน้องแมวของเธอค่ะก็ปังมากๆเลยนะคะ เพราะว่าโพสต์แรกค่ะใน ไอ จี ใหม่ของเธอนะคะ เจ้าลูอิสค่ะ ตอนนี้ค่ะก็มีคนกดไลค์นะทะลุ หนึ่ง ล้านไลค์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ที่น่าสนใจจริงๆนะคะ นั่นก็คือค่ะเรื่องราวของพ่อหนุ่มนักร้องแรปเปอร์ชื่อดังนะคะ อย่างคุณ Ozuna คนนี้นั่นเองค่ะ ที่ตอนนั้นนะคะเขาค่ะให้สัมภาษณ์กับทาง เอ็ม ที วี นะคะ ว่าได้ร่วมงานกันกับ blackpink ค่ะ ก็เลยทำให้ Blink นะคะทั่วโลกค่ะต่างตาโตนะคะ เฝ้ารอคอยค่ะว่าสรุปแล้วเนี่ยเขา collab กับใครกันแน่นะคะ หรือว่า collab แบบทั้งวงนะคะ ล่าสุดค่ะเขามีการมากดติดตาม ไอ จี นะคะของน้องลิซ่าด้วยค่ะ และที่น่าสนใจนะคะก็คือว่าเขาค่ะกดติดตาม ไอ จี นะคะของผู้คนเนี่ยเพียงแค่ สิบเอ็ด คนเท่านั้นนะคะ และหนึ่งในนั้นค่ะมีลิซ่ากับ ดี เจ Snake นะคะอ่ะหรือว่าฝันจะเป็นจริงนะคะ จะได้ฟังเพลงใหม่ในเร็วๆนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่า ดี เจ Snake เองค่ะ เมื่อคืนนี้ค่ะก็มีการออกมาทวิตข้อความนะคะ บอกว่าหมดฤดูกาลของซัมเมอร์แล้วนะคะ หลังจากที่เขาค่ะก็ออกไปทัวร์คอนเสิร์ตนะคะมาหลายเดือนค่ะ ตอนนี้ก็หมดฤดูกาลแล้วนะคะงั้นก็อาจจะมีการปล่อยเพลงใหม่ๆออกมาให้เราฟังก็เป็นได้นะคะ แบบว่าสำหรับเริ่มซีซั่นใหม่นะบริงก็รอคอยค่ะ ก็อาจจะเป็นจริงแล้วก็คราวนี้นะคะส่วนอีกสามสาวนะคะของโรเซ่ค่ะ มีหนุ่มออสซี่คนดังนะคะ อย่าง Troye Sivan ค่ะ ที่เป็นนักแสดงสัญชาติออสเตรเลียเหมือนกันนะคะ มาอัปเดต ไอ จี ค่ะ ว่าได้เจอโรเซ่ด้วยนะ ในงาน Met Gala ค่ะ เขายังบอกว่าก็ตกใจมากเลยนะคะ ที่ได้เจอกันนะ ซึ่งก็มีการพูดคุยกันค่ะ ถึงเรื่องของออสเตรเลียนะคะ ก็แบบประมาณว่าแก๊งออสซี่เขาเจอกันค่ะ ก็เลยแบบว่าสนิทสนมกันอะไรแบบนี้ค่ะ เรียกว่าโรเซ่ไปงาน Met Gala คราวนี้เนาะก็ได้เพื่อนมาเพียบเลยนะคะแล้วก็ด้านพี่ซูค่ะก็มีคอลเลกชันใหม่นะคะกับทางอิทมิชาออกมานะคะ คราวนี้ค่ะมาในคอนเซปต์นะคะ Go on Travel ค่ะ แบบประมาณว่าออกไปเที่ยวกันเถอะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เจนนี่ค่ะก็กำลังจะเข้าร่วมแคมเปญใหญ่นะคะกับทาง Chanel อีกแล้วค่ะ โดยเว็บไซต์ทางเว่ยป๋อนะคะมีการพูดถึงค่ะ แคมเปญการเปิดตัวนะคะ Chanel Global Campaign นะคะบนเว็บไซต์ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ โดยสาวเจนนี่ค่ะจะได้เข้าร่วมนะคะใน Coco Nash Collection อีกด้วยนะคะ และเจนนี่ค่ะก็บอกว่านะคะ แค่ได้ยินว่าจะได้เข้าร่วมเนี่ย เธอก็รู้สึกนะคะเหมือนกับฝันเลยนะคะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวค่ะของทั้งสี่สาวที่เกิดขึ้นนะคะอ่ะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า